ไปดูปาฏิหาริย์ครับหลวงพ่อแก้ว เชื่อว่าปาฏิหาริย์หลวงพ่อแก้วที่ชาวบ้านนับถือกันเนี่ยนะครับช่วยทำให้ไฟที่มันไหม้ภายในอุโบสถเนี่ยมันระงับหยุดยั้งได้ครับเพราะว่าไปเตือนสติให้ชาวบ้านเนี่ยเข้ามาระงับเหตุได้ทันลองไปดูกันนะครับ
ค่ะ
จากกรณีผู้ใช้ Facebook ที่ชื่อว่าบังเฉยๆครับได้โพสต์คลิปแล้วก็ข้อความบอกว่าเกิดเหตุ218หลวงพ่อแก้ว สาเหตุจุดเทียนแล้วมันลามไปไหม้จีวรหลวงพ่อก็ได้นำเอาภาพรูปหล่อหลวงพ่อแก้วไฟไหม้ภายนอกนะครับที่เป็นสีดำเกรียมด้านหน้าแล้วก็พบกับเทียนที่ปักไว้บริเวณหน้าตักของหลวงพ่อแก้วเนี่ยแหละครับ เนี่ยครับองค์เนี่ยแหละครับแต่ว่าไหม้อยู่แค่ตรงนี้นะครับ
ค่ะ
ไม่ได้ลุกลามออกไปครับคุณผู้ชมครับผู้สื่อข่าวไปตรวจสอบภายในวิหารวัดหนองตำลึงที่ตำบลหนองตำลึงอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีไปพบกับชาวบ้านและพระลูกวัดช่วยกันนำเอาแผ่นทองคำเปลวบริสุทธิ์มาติดองค์หลวงพ่อแก้วเพื่อให้รูปหล่อขององค์หลวงพ่อแก้วกลับมาเป็นเหมือนเดิมเนี่ยนะครับเนื่องจากว่าเป็นเกจิที่ชาวบ้านในจังหวัดชลบุรีและใกล้เคียงเนี่ยเดินทางมากราบไหว้กันทุกวัน
อังสะหลวงพ่อก็ถูกไฟไหม้เกิดจากการที่ญาติโยมบางท่านไม่รู้ว่าใคร จุดเทียน วางไว้ใกล้หลวงพ่อเทียนคงจะล้มแล้วก็ไปโดนอังสะทำให้เกิดไฟไหม้ เกิดความเสียหายพอสมควรตอนนี้พระภิกษุแล้วก็ญาติโยมช่วยกันเอาบูรณะด้วยการเอา แผ่นทองมาปิดหลวงพ่อใหม่เพื่อให้เกิดความสวยงามดังเดิม
ทางวัดก็เลยย้ำนะครับว่าผู้ที่จะเดินทางมากราบไหว้องค์หลวงพ่อแก้วเนี่ยนะครับก็ไม่ควรจุดธูปเทียนแล้วปักไว้ภายในวิหารครับเพราะโดยทางปกติแล้วเนี่ยทางวัดจะมีระเบียบชัดเจนว่าให้ปักไว้ด้านนอกอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
แต่คุณผู้ชมดูฮะไฟที่ลุกไหม้เนี่ยลุกไหม้แค่องค์หลวงพ่ออย่างเดียวนะครับ
หลายคนก็บอกว่าเป็นปาฏิหาริย์หรือเปล่า
แล้ว เป็นปาฏิหาริย์ไม่ได้ลุกลามออกไปอยู่ส่วนอื่นๆและอยู่ในวิหารเนี่ยครับถ้าลุกลามออกไปแล้วก็ความเสียหายน่าจะหนักมากกว่านี้
ค่ะ ค่ะ
และนี่คือปาฏิหาริย์ที่ชาวบ้านเขาเชื่อกันนะครับว่าเพราะองค์หลวงพ่อแก้วนะครับที่ ช่วยทำให้คุ้มครองไม่ให้เกิดการลุกลามแบบนี้นะครับชาวบ้านบอกว่าบารมีของหลวงพ่อแก้วดลจิตดลใจให้ชาวบ้านไปพบเหตุ
อืม
แล้วก็หยุดไม่ให้เกิดไฟไหม้ลุกลามไปยังวิหารครับ ชาวบ้านที่มากราบไหว้ก็อยากให้ทำตามกฎระเบียบที่วัดเอาวางเอาไว้นะครับไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกเพราะว่าถ้าเกิดไฟไหม้วิหารขึ้นมาจริงๆที่เขาพูดกันเนี่ยนะครับโอ้โหความเสียหายคงประเมินค่าไม่ได้จริงๆนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ย้ำกันอีกสักนิดนึงนะคะเมื่อสักครู่นี้พี่บ๊อบบอกไปแล้วแหละว่าทุกวัดเนี่ยเขาก็จะมีกฎระเบียบชัดเจนอย่างบางวัดที่เขาไม่ต้องการให้มีการจุดธูปหรือเทียนภายในวิหารหรือว่าอุโบสถก็ต้องปฏิบัติตามแบบนี้ด้วยนะคะคุณผู้ชม